สวัสดีทุกคนเมื่อเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ฮัลโหล
ใช่แล้ว
นี่อีก500 เมตร สิฮอดแล้วนี่ มึงถ่ายอยู่ข้างหน้าบ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาเลย
โอเค
ข้างหน้านั่งข้างหน้าแหละ
เออ อีกใกล้ๆเลยอีกนาทีเดียว ว่าทุกคนเนาะ เมื่อนี้ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันบ้านนอกนะทุกคนเนาะตอนนี้6:45เอ้ย6:47ตื่นแต่เช้าเนาะเอาหน้าเอาท่าแต่งตัว ใส่สุดเครื่องท่อนนั่นแหละ มาหับ บอกคำศรี มาหับเพื่อนคำศรีเนาะ มาหับบักเซียวนั่นแหละกับไอ้สาวน้อยเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพนั่นแหละที่ว่าผมจองรถตั๋วให้ หมู่ตั้งแต่วันที่ 18นั่นแหละเนาะมาจองรถไฟให้คำศรี กำลังเดินทางมา ฮอดหน้าสถานีรถไฟแล้วทุกคนเนาะ มีหยังก็ซอยเหลือกันไปทุกคนเนาะหากแพงกันนั่นแหละเพราะว่าอยู่ประเทศใด รู้จักกันไว้ดีก็สร้างกันเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละบรรยากาศสถานีรถไฟยามมื้อเช้า มันถ่ายอยู่ข้างหน้ามันถ่ายใส่ละ ใส่ละสี สีใส่ละ เนี่ยเป็นอยู่บ่นี่โอ้ยเห็นอยู่ โอ้ย สวัสดีทุกคนเมื่อเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
แมวล่าแมวล่ามาแล้ว
ทั้งมัวทั้งเมื่อยบ่
เมื่อยเรื่องเมื่อยนี่สุด
กระเป๋าเบาเลย
สุดเยอะเลยเรื่องเมื่อยเพื่อน
กรุงเทพบ่ได้หนาว
ถึงใจดีเนาะไปกรุงเทพแบบนี้
ทายแต่หู
ทายอ่างนี่แม่บ่
แม่
มันก็ตื่นเช้าจ้ะ
ตื่นซ้ำนี่ละตื่นเร็วก็ปกติประมาณ
บ่แม่นบ่ทันได้นอนบ่
นอน
มึงตื่นเต้นกูสิมาหามึงไปนอนมาจ้ะ
ยังนอนถ่าดีเมื่อยไปรับจ้างบางคำ
ฮะ
ไปรับจ้างขุดค้นหิน
เออกูสิไปรับจ้างนะมึงก่อน หาเงินกลับบ้านก่อน
ถ้าบอกกลับง่ายไปรับจ้างกูดิ คอนเทนต์รับจ้าง
โอ้หนาวรีเพื่อนอยู่บนเนาะ สวัสดีอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องสบายดีเด้อครับซีพินมาหอดแล้ว
พี่หนาวใช่ปะ
หนาว กรุงเทพบ่หนาวบ่
บ่
โห
มันก็มีแบบว่าลมอยู่แต่มันบ่ได้เย็นแบบนี้นะเพื่อน
โอ้
คือว่าแล้วอยู่กรุงเทพมลพิษมันก็หลายแน่ ไปเลยที่เพื่อน
กรุงเทพตึกมันหลาย รถ
ตึกมันหลายแล้วก็มันก็ แบบว่า
เออ
โอ้ยลม
แบบว่ารถมันแบบว่าเผาผลาญหยังหลายนะ เฮ้ย เฮ้ยกล่อง
ยังได้อยู่
มันก็เลยแบบบ่หนาวปานใด นอนม่วนขนาดไปรถไฟคันนี้
นอนรับแสบรับหนัวบ่
แม่
คันมือไปหันบ่ปานใด
ขากลับมันดีกว่ามันประตูมัน
อ่ะ ค่าคำดีกว่าเก่า
แม่ ก็หนาวเพราะก็ให้น้ำกิน
แพงกันดิ
ตอนไปหันกูหิวน้ำ จนคอแห้งเบิด บ่มีน้ำกินเว้ย
ตอนไปรถเร็วบ่
เอามาขายเอามาขาย
ขากลับรถด่วนพิเศษ
แม่นหอดเป๊ะแล้วเนาะ7:40
ขากลับ
น
6 โมง
แต่ว่าเที่ยวไปบ่ค่อยเป๊ะปานใดบ่
เออ6 โมง
จะไปกับเป้กัน
แล้วมันนั่งชั่วโมงซ้ำกันอยู่บ่รถเร็วกับรถด่วนพิเศษ จักชั่วโมงซ้ำกันอยู่บ่
บอกแล้วเว้ย ตอนไปนะกูไป2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งมันบอกไป
เออ
ฮอดพุ่นก็7:10 น ตอนมานี่หัน ขึ้น
สาม
3 ทุ่ม 5 นาที
3 ทุ่ม 5 นาที
มาฮอดนี่ก็
เออตัวนี้เร็วกว่านะ
6:40
รถเร็วรถ
เร็วเร็วกว่าเป็นชั่วโมงกูมา
ก็หาแบบพิเศษเนาะ
ด่วนพิเศษเร็ว
เร็วกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละหรือประมาณ40 นาที
นึกเสามายังอื่นอยู่ทุกคนเนาะยังว่ามันออกคักเลย นอนตื่นก็มาโลด
ยังแห้งอยู่
บ่ได้สูบนะเอ้ยบ่ได้เติมนะ
ว่า
ซื้อ
เมื่อคืนพักกันยังเมื่อคืน
เก็บใบยานางถาซะหน่อยอยู่
บ่
ผมแต่นาย
อากาศหนาวบ่
แกงน้องใหม่เนาะมื้อนี้
ว่ามาซื้อกันหนาวบ่
หนาวดิ อากาศก็เย็นเย็นอุบลตอนนี้จักองศาวะ
ไปก็ลื
สิเย็นฮอดวันที่26
มพาสปอร์ตอีกพี่น้องอู้
ลืมมาสปอร์ตได้นี่
ไปกรุงเทพถ้าน้อยไทยยังกับคนเมืองหลายคักเนาะมันเป็น
คนเบิ่งสมองเขาว่าบ่ขึ้นสี
มันขึ้นอยู่มัน
ตรงนั้นแหละ
4-5 พัน 6,000 7,000อยู่
แม่นทำมาแล้ว
ขนาดทายได้อีกหน่อยมันก็
7,000
ยังขึ้น
6-7,000
น่าจะซื้อเมื่อมื้อนี้เลยบ่
ซึ่งว่าอยู่นี่
ที่ไหน
ยักษ์คือกัน
พาสปอร์ตเนี่ย
น้ำข่อยเองเขาไม่แต่ของเพิ่นลืมในอัน ข่อยบ่ได้ลืมหยังดอกคนนั่นนี่
ว่ากับสีหรือพาสปอร์ตน่าจะ
เขาบอกเราเอาเราไปปัวอยู่
มือหนึ่งสองมือจะหอดมั้งสองมือ
พาเราไปหาหมอในเด้ออันเด้อฝากเราในเด้อ
ฝากเราบ่
กูวางแผนใช้สนอยเมื่อก่อน
แม่นเหรอ
สิเมื่อที่อยากกันมาอยู่นี่
บ่
เออใช้สนอยเมื่อก่อนแหล้ว
เพราะว่าบ้านข่อยเขาเฮ็ดอันนั้นเด้คริสต์มาสเขาโบสถ์เขาหยังอะนะ
โอ้
ว่าสิเขาโบสถ์แก้
สองมื้อบ่ให้ป้าต้องเฮิงเลย
สอง
มื้อฮอดบ่ มื้อฮอดมื้อ
ถ้าส่งด่วน
<coughs> ฝากมื้อนี้แล้วนี่
ถ้าฝากมื้อนี้
ฝากมื้อนี้มื้ออื่นฮอด
ถ้าส่งด่วนมือเดียวฮอดฮอดยามมื้อแลง
แม่
เออต้องดูก่อน
แล้วส่งด่วนหรือส่งปกติส่งธรรมดา
ยังนะท่านส่งนะท่านตื่นออกไป
ก็เฮงหยานเพิ่นลืมอยู่ห้องน้ำห้องหยังไอ้อันเอ้ยก็หายเราอยู่
ห้องน้ำบ่ลืมแล้วห้องน้ำ
ห้องน้ำใส่ห้อง
เพิ่นออกห้องก่อนสาก่อนหมู่ได้อหาดึ
ห้องน้ำใส่ห้องน้ำใส่นี่
เพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่
บ่ได้ลืมอยู่ห้องน้ำนะลืมอยู่คอนโด
สถานีรถไฟ
โอ้
บ่เพิ่นอยู่ห้อง
เป็นคนเถื่อนหมดแล้ว
กูเลยล็อกรอบเมื่อแล้วกูเห็น
เออ ว่าทุกคนได้ไปเจอกันอยู่บ้านตอนไหนมันนี่
โทรศัพท์ก็ลืม
ประมาณ2 กิโลเนาะจากนี้ไปก็บ่ไกล ใกล้ๆนี่แหละเพราะสถานีรถไฟมันสิ้นสุดอยู่วลินทร์เนาะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดบ้านแล้วนะทุกคนเนาะ ก็บ่ไกลประมาณขี่รถประมาณ
ได้บ่5 กิโล
2 กิโล
สองหนึ่งว่ะ
รถไฟแดงมันไหลซื้อ
อืม สาวเรียนมาหลับ
อากาศมันหนาว พักกันนอนในห้องรถมัน ห้องนั้น โอ้
เมื่อเลยบ่ เมื่อเลยก็ออกไปกับพี่บ้านพี่บ้านไปส่งเลย เราไปเบียก
เออ 8:30หรือ9 โมงนี่แหละบ่เกิน
รถ
รถทั่วร์บ่
อุบลปักเซ่กับทับไอ้ตาได้มันเอาชั่วโมง
9 โมง
เออพอดี เอ้ย9 โมงหรือ10 โมง
ประมาณ9 โมงเนี่ย9 โมง 10 โมง
พี่บ้านไปหรือเปล่า
เอามันตื่น จักหน่อย เอ้ยไปพร้อมเฮาก็แล้วแต่เดี๋ยวเบิ่งก่อนติล่ะ เฮาสิไปจักหน่อย
โอ้ยคุณดู
ตามเลย เอ้บ่เร่งบ่เร่งเข้าไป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 
ใหญ่ขนาดโลหมู
พูด
เงินมา
มาลูกลูกพี่ลูกพี่มามาพี่พี่ มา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  บ่เร่งบ่เร่งบ่เร่ง เร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเนี่ยเห็นเอารถจักรเขาในเฮือนเนาะ
อย่ามันเสีย
มากระยาน
แล้วเขาในไป
นี่บนมาหน่อย
เอามาเพิ่มมันหนาวดิ
มาหลอก
เอามาบัง เอาประกันเพิ่มน้อยหนึ่งมามันหนาวลมมันผัด
เอ้ยเบิ่ง มัน
พอแล้ว
เจ๊ ถูกโตเลย
มารับแขกคุณ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก
เอาแต่จะกินลายเลยนะ เอาเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
รับมาเนี่ย
รับก้อนแขกเลย ดีใจแห้งขึ้นไปมากเลย
นี่แหละ
ปิดประตูเฮือนก่อนโอ้ยหนาวหอดบ้านแล้วทุกคนเนาะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 บ่ต้องเลยบ่ต้องเลยอย่าเร็วหือ น้อยสิมาเลยบ่หรือจังไดนี่
ถามมาก่อน ไหน ไปมาเลยบ่ ที่ต้องเห็นงานเลยบ่
เออจะเอาไปก็จะไปส่งเลยให้สิไป
ผมจะลงยักไป
เอารถใหญ่ก็ได้
นี่ เออ
เอารถใหญ่ไปส่ง
นาย
จังได โอ้มื้ออื่นมา
จะไปแล้วก็ออกไปเลยคอยไปส่งเจ้าเลย งานมันจะไปเวียกเด้
ไปทุกคนเนาะอันนี้เพื่อนหอดบานนะนี่น้อยยกมือนี่
ขอบคุณเพื่อนอันนะที่ไปหลับเด้อฮะ
ที่
ถ้าเอาเครื่องมาแล้ว
โอ้สิไปเข้าดาวอยู่ลาวบ่นี่
ที่จริงกลัวคันบ่ลืมก็สิเมื่อมื้อนี้เลยนะคิดในใจ
เออหน่อยจะขึ้นเอาขึ้นก่อน
เออ
ฮะ กินหนูก่อน
เบิ่งตามสภาพก่อน
มึงตามเนื้อผาก่อน ไปหน่อยต้องลงสิเมื่อก่อน
จักน้ำมัน พักผ่อน
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำอย่างเขาถ่าย บรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เพื่อนมาเล่นน้ำก็ดีใจเพื่อนกลับไปก็สิ
ดีใจอีกดีใจกว่าเก่า
เพื่อนกลับไปก็ดีใจเพื่อนมาก็ดีใจ บ่แม่นเนาะ หมู่มาหาก็ดีใจนั่นแหละทุกคนเนาะ ให้มาก็ต้อนรับเบิดแต่เนาะบ่ได้ว่าต้อนรับแต่ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ หมู่คนรู้จักหรือว่า อันนั้นอันนี้ก็อยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เนาะทุกคนเนาะ
ซื้อกระท่อมมาจากสุดเนาะ
ถือเบียร์มาจากสุดก็พอละ มาแต่โตกับหัวใจก็ได้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มาก็อยากเล่น มารับแขก
ตุ้ยขนาดว่าเอาจ้ะโบลิ่งตัวนี้
จะให้เขาหยอก
ตุ้ยแท้
จะเป็นหมาเด้อเป็นอีหยังมัน หาวดองดอง
กูจะให้อีมันนี่กูตุ้ยทำนี่เด้ มันนี่กูจะจ้อยนี่
กินข้าวมื้อละขาไปแต่ก่อนกินข้าวสองขามันหมอว่ามันอ้วน
นี่ไหน
หมอเลยสั่งกินข้าว
ขนาดกินมื้อละข้าวยังอ้วนขนาดนี้
เออไปทุกคนพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นอนพักผ่อนเด้อบัดนี้
เออไม่อยากนอน บ่ได้นอนนะกูนี่
อันนี้สิไปเฮ็ดงานแล้วก็สิแต่สิออกมาบ๊ายบายเนาะต้องสิเฮ็ด มันเคยมาอยู่นี่แหละมันบ่ยากดอก มันเคยใช้ชีวิตอยู่นี่2 อาทิตย์อยู่ผู้เดียวมัน ไปทุกคนพอกัน
ไม่ยากนะ
คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบักคำศรี
ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณเพื่อนอันที่มารับ